ให้เสียงภาษาไทยโดย
ไมค์ดำ สตูดิโอ
หยุดนะคะ จากกรมรักษาความสงบที่อาวุธและยอมจำนนเดี๋ยวนี้ค่ะ
เลขอาชญากรรม 79 ไม่ใช่เป้าหมายปราบปราม ทำการล็อกไกปืน
อากาเนะ รอแป๊บนะยุกิฉันกำลังจะช่วยแล้ว
อ๋อ ฉันเคยเห็นหน้าเธอมาก่อน เจ้าหน้าที่สึเนโมริอากาเนะจากกรมรักษาความสงบใช่ไหม
คุณก็คือคนที่ลากยูกิมาพัวพันสินะกล้าดียังไง
ฉันชื่อมากิชิมะโชโกะ
ฮะ มาคิชิมะ
อ๋อเหรอตกใจชื่อฉันแทนสินะสมก็เป็นกรมรักษาความสงบ นี่แปลว่าคงได้เบาะแสอะไรแน่เลย
คุณต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ที่เป็นเรื่องร้ายแรงอยู่หลายคดี ขอความร่วมมือไปกับทางเราตามกฎหมายพลเมืองด้วยนะคะ
ถ้าจะพูดอะไรก็พูดให้เสร็จที่นี่เถอะ พวกเราก็มีธุระกันทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
คิดว่าจะหนีพ้นหรือไง
จริงๆเธอน่าจะพูดกับฉันให้มีชีวิตชีวามากกว่านี้นะเพื่อถ่วงเวลารอกำลังเสริมมามากกว่า ส่วนมากนักสืบที่ชำนาญแล้วมักจะตัดสินใจแบบนั้น คดีหลายคดีที่เธอว่ามามันหมายถึงอันไหนล่ะ มิโดมาซาทาเกะ หรือจะเป็นโอเรียวริคาโกะ
นึกแล้วเชียว
<laughs> ฉันคิดว่า มนุษย์มีค่าเฉพาะเวลาได้ทำตามเจตนาของตัวเองเท่านั้นฉันก็เลย ตั้งคำถามกับเจตนาที่แอบแฝงกับผู้คนมากมาย แล้วก็สังเกตพฤติกรรมมาเรื่อย
อย่าสำคัญตัวเองผิดคุณก็แค่อาชญากรรมคนหนึ่ง
เอาเข้าจริงๆตกลงจะใช้อะไรนิยามคำว่าอาชญากรรมกันล่ะระบบซีบิวที่คอยสั่งการ โดมิเนเตอร์ที่อยู่ในมือเธอน่ะเหรอที่คอยตัดสินใจน่ะ
เลขอาชญากรรมต่ำกว่า 50 ไม่ใช่เป้าหมายปราบปราม ทำการล็อกไกปืน
การวิเคราะห์สนามพลังงานสิ่งมีชีวิตจากการสแกนไซเนติก ทำให้ร่วงรู้กระบวนการจิตใจของมนุษย์ได้ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์พัฒนาไปถึงขั้นเปิดเผยความลับของจิตวิญญาณ และพลิกโฉมสังคมในทันที แต่ว่าเจตนาของมนุษย์ไม่ได้มีส่วนร่วมในการประเมินนั้นด้วยเลยสรุปว่าพวกเธอใช้อะไร เป็นพื้นฐานแยกแยะชั่วดีกันแน่
นี่คุณต้องการอะไร
ฉันอยากเห็นประกายแห่งจิตวิญญาณของมนุษย์ อยากจะพิสูจน์ให้แน่ใจว่ามันมีค่าจริงๆแต่ว่า คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆตามคำพยากรณ์ของซีบิวไม่เคยย้อนคำถามถึงเจตนาของตัวเองสุดท้ายแล้วคนพวกนี้มีค่าอยู่หรือเปล่านะ โอกาสเหมาะเลย งั้นฉันลองถามเธอบ้างดีกว่า ว่าเธอจะตัดสินใจและปฏิบัติตัวในฐานะนักสืบยังไง
คือคิดจะทำอะไรนะ
ฉันจะจัดการผู้หญิง ที่ชื่อฟูนาฮาระยูกิคนนี้ให้ดู ต่อหน้าเธอที่นี่
เลขอาชญากรรม 48 ไม่ใช่เป้าหมายปราบปราม ทำการล็อกไกปืน
ถ้าอยากให้ฉันหยุดแล้วก็ อย่าใช้เศษเหล็กที่ไร้ประโยชน์นั่นเลย หยิบปืนที่ฉันโยนให้เมื่อกี้มาใช้สิ แค่เหนียวไกล ลูกปืนมันก็ออกแล้ว
จะทำแบบนั้นได้ยังไง คือคุณน่ะเป็น
เพราะเป็นพลเมืองดี อย่างนั้นเหรอ ระบบซีบิลตัดสินใจให้แบบนั้นหรือยังไง
เลขอาชญากรรม 32 ไม่ใช่เป้าหมายปราบปราม ทำการล็อกไกปืน
ทำไมกัน
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แปลกใจมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ Psycho-Pass ของฉันมันสะอาดอยู่เสมอ ไม่เคยหมองคล้ำแม้แต่ครั้งเดียว สัญญาณชีวภาพในตัว มันคงเห็นพ้องด้วยกันกับฉันละมั้ง ว่านี่คือการกระทำของคนดีและปกติทุกประการ
อย่านะ ช่วยด้วยอากาเนะ ยูกิ
พวกเธอวัดค่าความชั่วของฉันไม่ได้หรอก ถ้าจะมีใครพิพากษาฉันได้ ก็มีแค่ คนที่ยอมสมัครใจเป็นฆาตกรก็เท่านั้นแหละ
ปล่อยยูกิเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นแล้วก็
ไม่งั้นฉันก็จะเป็นฝ่ายตาย จากเจตนาฆ่าของเธอ ก็ถือว่าเป็นฉากจบที่มีค่าในตัวมันเอง ว่าไง น้ำหนักของชีวิตคน มันถ่วงอยู่ที่ปลายนิ้วหรือเปล่า ตราบใดที่ยังเป็นหุ่นเชิดของซีบิลอยู่ก็ไม่มีทางสัมผัสได้แน่ นี่แหละความหนักอึ้งของการตัดสินใจและเจตนา
เลขอาชญากรรมต่ำกว่า 20 ไม่ใช่เป้าหมายปราบปราม ทำการล็อกไกปืน
เดกการ์ดได้กล่าวไว้ ว่าการที่คนเราตัดสินใจไม่ได้เพราะโลภมากเกินไป หรือไม่ก็ไม่มีสติปัญญา เป็นอะไรล่ะ ไม่ตั้งท่าให้ดีเดี๋ยวก็ยิงพลาดนะ เอาล่ะคิดจะฆ่าฉันก็เล็งมาเลย
อากาเนะ
น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ สังเกตการสึเนโมริอากาเนะ
ไม่นะ ช่วยด้วยอากาเนะ
เธอทำให้ฉันผิดหวัง เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องลงโทษ
อย่านะ ได้โปรด
เสียใจกับความอ่อนด้อยของตัวเอง แล้วก็สิ้นหวังไปซะเถอะ
เลขอาชญากรรม 0 ไม่ใช่เป้าหมายปราบปราม ทำการล็อกไกปืน
อะแม่หนู เฮ้ย